สวัสดีครับโจนะครับ เจ แอนด์ เจ Auto Part คลิปนี้พามาดูสิบล้อแท่นเตี้ยสองเพลาแหนบกันนะครับ อ่าคันนี้เลย เป็นสิบล้อเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่อง พี สิบเอ็ด ซี สองเพลาแหนบนะครับ คันนี้ก็จะให้เป็นกระทะอลูมิเนียมทั้งทั้งหมดเลยนะครับ กระบะผมก็จะขึ้นเป็นสแตนเลสแบบนี้ให้นะครับ สนใจทักโจได้เลย นี่เป็นสองเพลานะครับ แท่นเตี้ย แหนบนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง พี สิบเอ็ด ซี สามร้อยยี่สิบแรงม้า เจ็ดสปีดนะครับ เป็นโบลมนะครับ พี สิบเอ็ด นี่เป็นโบลมนะครับ ก็เครื่องก็เป็นเครื่องที่ยอดฮิต พี สิบเอ็ด ติดตลาดอยู่แล้วนะครับ สนใจทักโจได้เลย ราคาก็ไม่ได้แรงนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เก้า แปด ล้อหน้าก็เป็นกระทะอลูมิเนียมนะครับ ยี่สิบสองจุดห้า ไซส์ยางก็เป็น สองเจ็ดห้าทับเจ็ดสิบ คัสซีก็อยู่ในเกณฑ์ดีเลยละครับ นี่ นี่ ส่วนล้อหลังเดี๋ยวผมจะใส่กระทะอลูมิเนียมให้นะครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆหรือลูกค้าท่านใดสนใจรถสเปคนี้ สอบถามได้เลย ทำเป็นกระบะสแตนเลสนะครับ ขึ้นรถเกียว รถ พี ซี หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ได้นะครับ สเปคนี้นะครับ สอบถามโจได้เลย เบอร์โทรศัพท์ที่ ที่บอกไปข้างต้นแล้วนะครับ ยังไงทักหาโจได้เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้อู่ ดูคลิปหน้ากันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ